เอาจริงๆนะเพื่อนๆผมว่ากลางก็ได้ ผมว่ากลางก็ได้ เพราะซิลก็ขึ้นไป นี่บนให้แทนเนาะแล้วเราเอากลางเลย ไอ้กิ๊กที่มาน้ำหมดเหรอ อ๋อ เพื่อนๆว่าผมได้อีกป้อมหนึ่งไหม ได้ไหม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 คิวสองไหมคิวสองไหม ไปกดตีออกเลยเราอ่ะ <laughs> กดตีออกเลยบอกว่าอย่าทิ้งป้อมไว้ก็ Omen ตีเอาสแต็กคืนตีสแต็กคืนกอดกดกอไว้กดกอไว้กดกอไว้โอ้โหดูดิผมยืนได้โคตรนานเพื่อนๆ3ตัวโอ้ สวัสดีครับคลิปนี้กับผมเช่นเคยนะฮะแก๊ปจากช่อง HopesGaming วันนี้เรามาอยู่กับ Omen Omen offlane นะเพื่อนๆ ชนกับเวเลสเนาะ ตัวเรามันไม่น่าแพ้เวเลสนะ ส่วน ตอนนี้ผมหยิบ Omen มาเพราะมันมีลิงเนี่ยเนาะผมเอาไว้กันโดนตอมเลน <laughs> ไอช่วงนี้รู้สึกโอ้ย <coughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บคอขอไปด้วยนะฮะช่วงนี้รู้สึกโดนตอมเลนบ่อยๆผมอะ เคลียร์เลยดีกว่าเรา โอเคไปเลยเอามาอย่างงี้เอาสองน้ำก่อน ดึงกระชากลากเลยเขาต้องฟิกเขาไม่ฟิกเว้ย โอ้ย โอ้ยขอไปแล้วเพื่อนโอ้โหสเลดเยอะ เอ้ Omen เอ้ยไม่อุ้ยโอ้กูลวนเลย เวเลสเขาทำไมไม่ฟิกวะทำไมเขามาเดินกับเราอะโยนปะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ตกอะไรตกอะไร ตอนนี้ผม จะออกตัดเลือดใช่ตอนนี้ผมต้องออกตัดเลือดทารอนตัดเลือด ผมขึ้นไอ้นี่ไว้ก่อนไหมห้อยไว้เล็กๆก่อนไหม อย่าลืมมารับกลางกันเด้อ ผมดูจากสถานการณ์แล้ว เอาเองเลยกลางอ่ะ มาดูจากเพื่อนแล้วเพื่อนไม่น่าลงมา เดี๋ยวเพื่อนไม่น่าลงมา เอา งึกงักงึกงักอะไร ทารอนตัดเลือด แต่ถ้าต้นเกมเราไม่มีเกาะเราจะโดนลิงทุบมั้ยเนี่ย โอเคลิงลงกลาง เราเคลียร์ได้ ล็อกเลยล็อก น่าจะตาย ลิงหายลิงหายผมไม่เห็นลิงนะเฮ้ยแต่เมดต้องรับกลางบ้างนะเพื่อนเองจะไม่มีตังค์นะ ถ้าไม่ค่อยรับกลางเลย เพราะเมื่อกี้ผมก็แท็กได้ไปเวฟหนึ่งนะตรงกลางเนาะ คลิปนี้เราจะมาเล่นกันแบบ ใจเย็นเนาะเราจะไม่หัวร้อนเราจะไม่ร้อนเราจะเล่นกันอย่างสงบ ไปดูแต่ละเกมสิเพื่อนเห็นไหมอ่ะโอ้โดนต้อมเลนกดออฟไม่พักเลย <laughs> เอากดยูสองไปวะ จริงไหม ผมโดนตอมไม่พักเลย ก็บ่นหน่อย <laughs> ก็มาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนดูอย่างสนุกสนานกันนะครับเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่หลงผิดหรือกดพลาด บอลมาจากไหน สำหรับเพื่อนๆที่หลงผิดหรือกดพลาดเข้ามาชมคลิปผม กูลาก ไปไปไปอย่าไปแท็กเมดเยอะอย่าไปแท็กเมดเยอะไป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 ละ สำหรับเพื่อนๆที่หลงผิดหรือกดพลาดเข้ามาชมคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เลยนะฮะและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ คลิปนี้วันนี้ก็อาจจะลงดึกนิดนึงหน่อยครับเพื่อนๆว่าวันนี้ผมไปตลาดมาเนาะ ไปซื้อจุ้งวันนี้จะมีปาร์ตี้ที่บ้านเล็กๆน้อยๆเนาะไปซื้อจุ้งไปซื้ออาหารทะเลมากินกันนะครับ โอเคไม่แท็กไม่แท็กไม่แท็ก <laughs> ไม่แท็กไม่แท็กไม่แท็กท่องไว้ไม่แท็กไม่แท็ก <laughs> จะแท็กอย่างเดียวเลยกู โอ้ตอนนี้ได้3ตัว มันก็เพิ่ง re-rank มาเนาะเฮ้ยมันมีปรับ map มาใหม่ด้วยนะเพื่อนๆ ใช่ไหม ปรับ map มาใหม่ด้วย แล้วผมไม่เห็นลิงนะ มึงปรับ map มาปรับ map มาใหม่ให้ map ไอหินมันเล็กลงเนาะจะได้ข้ามขื่อง่ายขึ้น นี่แล้วมีไอ้ป้ายนี่ด้วยนี่ไอ้ป้ายข้ามถนนทางม้าลายนี่ มันจะบอกเราถึงอะไรว่าระวังนะทางม้าลายอันตรายอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ข้ามถนนให้ระวังเดินให้ระวังอะไรอย่างนี้เนาะ ก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับแต่ผมไม่เห็นลิงนะเอเวอเรสเขาเดินเข้ามาอย่างนี้หมายความว่าอย่างไร ผมว่าผมต้องเอากลางแล้วว่ะ โอเคแหมเดี๋ยวจะหากูลา <laughs> ไม่ดึงก็ได้เอาจริงๆนะเพื่อนๆผมว่ากลางก็ได้ ผมว่ากลางก็ได้ เพราะซิลก็ขึ้นไป นี่บนให้แทนเนาะแล้วเราเอากลางเลย ไอ้คลิกที่มาน้ำหมดเหรอ อ๋อ เพื่อนๆว่าผมได้อีกป้อมหนึ่งไหม ได้ไหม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 คิวสองไว้คิวสองไว้ บากดตีออกเลยเราอ่ะ <laughs> กดตีออกเลยบอกว่าอย่าทิ้งป้อมไว้ก็ Omen ตัดเลือด ตัดเลือดอ๋อตัดใครวะตัดเวเลส เวเลสในไฟก็ คิดออกอย่างว่าตัดเลือด ผมขึ้นอย่างนี้ก่อนดีกว่า ขึ้นเบลมาก่อน ขึ้นเบลมาก่อน ผมดันพังหมดเลยตอนนี้เอาดิ ต้องรีบวิ่งไปบนแล้ว เกาะท้อนเกาะท้อนเกาะท้อน ตีเอาสแต็กคืนตีสแต็กคืนกอดกดเกาะไว้กดเกาะไว้กดเกาะไว้โอ้โหดูดิผมยืนได้โคตรนานเพื่อนๆ3ตัวโอ้ นี่ผมอะของการผมมีแค่เบลนะผมแปลว่าผมคิดถูกแล้วผมเลือกออกเบลมาก่อนเนาะ ผมต้องรีบล้อป้อมบนเลย แปลว่าผมคิดถูกแล้วผมออกเบลมาเนาะ แจ๋ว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  <laughs> คิดถูกแล้วออกเบลมาก่อน ตัวแดป้อมชั้นเลิศเลย แต่เมื่อกี้ถ้าไม่มีเบลเราก็โดนนัตยานยัดหน้าแรงอยู่เหมือนกันนะเพื่อน ไวโออยู่นี่ เราไม่เล่นกับตัวเล่นระยะเนาะ เราโยกไปทางอย่างอื่นดีกว่า เดินมาทางนี้ตายนะไวโอ โอเคไปนู่นสปีดต่อเลยเราอ่ะตัวมันเราดันป้อมโหดอยู่แล้วอ้าว เพื่อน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 ใจย่มย่มใจย่มย่ม ตรงนี้เข้าไม่ได้ว่ะมุมไม่ดีแต่ยิงบนมันได้นะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกอะไร สวย เหมือนให้เขาเหมือนเป็นตัวล่อให้เขา skill ใส่เราไงก็ไม่รู้เลยวะ <laughs> อยากได้เงินน่ะอยากได้เกาะท้อนเกาะท้อนออกทอยออกตัดเลือดตายเกิดเนาะตอนนี้ผมอาจจะไม่ได้ขึ้นดีบิเชอร์เอ๊ะ ตอนนี้มี true damage ป่ะวะ มีเวเลส true damage true damage แค่ ulti ล็อกชิลก็น่าสนใจ ระหว่างล็อกชิลกับดีบิเชอร์ผมชอบออกล็อกชิลมากกว่านะถ้าเป็นพวกแบบตาไหนที่ไม่มี true damage นะเพื่อนๆ ข้างล่าง creep จะชนข้างบน creep กำลังมาชัวร์ ทำไมเราไม่ดักพวกนี้ก่อนวะไม่เป็นไรไม่ทันแล้วชอบลืมอ่ะ ยิ่งนี่ทำไมวันนี้เฟรมมันร่วงอากาศมันร้อนหรือยังไง เวลาเขาก็ไม่ปล่อยป้อมเลยเนาะ เรามั่นใจว่าเราเอาอยู่ โอ้ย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 ถึงอยู่ถึงเขาพุ่มอย่าเขาเห็นอย่าเขาเห็น แล้วมันตามมาสุดเลยวะ เฮ้ยลิงลิงลิงเอ้ยลิงลิงโอ้ยกูรอดได้ไง <laughs> โอ้ยดีนะดีนะเพื่อนผมดีนะ มีล็อกคิวแล้ว เมื่อกี้ถ้าเวเลเขามีเวนอมนี่เราตายเลยนะเนี่ย โอเคได้ล็อกชิวแล้วต่อไปขึ้นทอย เราไปตัดเลือดก่อนไหม โอเมก้าตัวเดียวที่เหลือหายแมปหมดเลย โอเมก้ามาผมไม่ล็อกนะเนี่ยเฮ้ย คลิปแล้ว เคลียร์คลิปแล้วอย่างงี้ไฮเตะเราโดน โอ้ไฮเตะ4ตัวแล้วเหรอลูก <laughs> เพิ่งเห็น assist 1โอ้โห เมื่อกี้เขาเบ้มาบนป่าวะ โอ้ โอ้กด skill 2ออกเลย เราโผล่ก่อนเราโผล่ก่อนอ้าวนึกว่าคิกซี่จะแอบ เราต้องเดินเปิด map ให้คิกซี่เห็นเนาะ ดีตรงนี้เพื่อนถอยเลยถอยเลยถอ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 ย อย่างนะอย่างนะฝั่งเราไม่มี carry นะถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนถอยก่อน ฝั่งเราไม่พร้อมฝั่งเราไม่พร้อม ฝั่งเราไม่พร้อมฝั่งเราไม่พร้อม ถอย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 ฝั่งเราไม่พร้อม จับตัวนี้ก็ได้ไม่เป็นไร สวยครับ ลิงทุบเราลิงทุบเราลิงทุบเรา มีล็อกชิลมีล็อกชิล skill 2ไม่มีก็ไม่เป็นไรเมื่อกี้ มาเพื่อนรวมกลุ่มพวกนายเข้ามาจบบ้านกันดีกว่า เหลือใครวะ เหลือโอเมก้าโอเมก้ามันกันป้อมได้ถ้ามันตัวเดียวมันกันป้อมได้ก็แบนไปนะเอาแหลกออกก่อนเอาแหลกออกก่อน อืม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  อืมอืมไปเพื่อนถอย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 เพื่อนถอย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  ได้แหลกแล้วได้แหลกก็ถอยถอยถอยแยกย้ายกันไปเติบโตรีก่อนนะเซตเอาดาดีกว่า ตอนนี้ของมัน ไอกางเกงนี่มันไปต่อไอทอยไม่ได้เนาะใช่ไหม ไม่เป็นไรค่อยๆนี่ไป บางทีการออกของผิดเราลังเลในการออกของมันก็มีโอกาสทำให้เราแพ้ได้นะเพื่อนๆเพราะว่า มันย่อมใช้เงินแล้วฮายาเตะกูมาอยู่สูงจังอะ ฮัลโหล ฮัลโหล ลงไปรับก่อน วิ่งวิ่งเป็นลมเลย เอ้ย ต้องมารับเพื่อนนะเพราะเขาอยู่ข้างล่างกันเยอะซิลเราก็ได้บนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่ ulti flicker ปราบเซียนปราบเซียนนี่ถ้าปราบเซียน แอคไงแอคติดแอคติดแอค <laughs> ติดแอคตามสไตล์เรา กลาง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  ฮัลโหล ไม่ ลากคิวมาช่วยเคลียร์หน่อยช่วยเคลียร์หน่อยช่วยเคลียร์ เอาเพื่อนฮะอ๋อสวย สวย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 เรา true damage แล้ว บนบาไวโอเราอะ
An enemy has been defeated.
เอา ulti มาพอดีโอ้โหสวยครับจังหวะนี้ สวยครับจังหวะนี้นายต่อเลยโอเมก้าจังหวะนี้ มี ไม่ถึงไม่เป็นไรดันคลิปกลางมาเพื่อนรวมกลุ่มพวกนายเข้ามา รวมกลุ่มพวกนายเข้ามา ผมตีป้อมอ่ะผมตีป้อมอ่ะ ผมตีป้อมอ่ะผมมีล็อกชิวอ่ะผมตีป้อมอ่ะ <laughs> ผมตีป้อมอ่ะผมตีป้อมผมตีป้อมผมตีป้อม <laughs> โอ้เอ็งใส่เราหมดเลยทั้งโอเมก้าทั้งเวเลสเอาละครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนสัตว์ แม่งจะบอกโอเมก้าจะบอกเวเลส ลืมไหมว่าเรากำลังลนอยู่จังหวะเมื่อกี้สำหรับ Omen offlane เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆเนาะโอ้โหรัวเลยตานี้ ผมก็จะออกของตานี้จริงไม่ต้องขึ้นตัดเลือดก็ได้นะเพื่อนถ้าเวเลสเขาไม่ได้มีปัญหากันใน teamfight นะแต่ออกไว้ก็ดีออกไว้ดีกว่าเนาะเพราะว่าเวเลสมันเป็นตัวที่ตั้งแต่เวเลสโดน nerf เรื่องเวลาปิด passive แล้วมันหมุนอ่ะไอ้ body kit มันได้เร็วอ่ะ body kit แล้วมันเดินเร็วตั้งแต่โดน nerf ตรงนั้นไปผมก็ไม่ได้เล่นเวเลสอีกเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะหาวันมาเล่นเวเลสให้เพื่อนๆดูดีกว่านะว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับ patch ปัจจุบันเนาะแต่สำหรับไอ Omen เนี่ยมันยังเล่นได้อยู่เพื่อนๆถ้ามันไม่เจอพวกมาลอดไม่เจอ อะไรนะฟลอเรนติโนหรือว่าไม่โดนหยิบฮายาเตะมาแก้ในเลนอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆไอ Omen มันหยิบได้สบายเลยหยาน Omen กลัวไหม ก็ไม่กลัวนะต้นเกม Omen ไม่กลัวอย่าง late game ก็ ถ้าไปเจอกัน1-1ก็แล้วแต่ skill play เนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งอาเลน Omen จะแพ้อาเลนนะถ้ายืนคล้ายกันตรงๆนะแล้วก็ไอ้ปลาไหลอีกตัวหนึ่งปลาไหลชนกับ Omen ผมว่าไอ้คู่นี้สูสีสุดแล้วปลาไหลกับ Omen เนาะ เอาเลยครับสำหรับวันนี้ถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจของที่ต่อๆไปด้วยนะการกดไลค์ของเพื่อนๆทำให้ช่องเราการมองเห็นได้มากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว see you.